มาติดตามบรรยากาศที่บ้านเกิดของญาติพี่น้องผู้เสียชีวิตจากกรณีเฮลิคอปเตอร์แบล็กฮอคตกนะคะ ซึ่งก็เป็นไปอย่างโศกเศร้าค่ะ แต่ว่าทุกคนนั้นก็ภูมิใจในตัวบุตรหลานที่ได้ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดและได้เสียสละชีวิตเพื่อชาติค่ะ บรรยากาศที่บ้านเกิดของจ่าสิบเอกสมคิดวงตาแสงนะคะอายุ 31 ปีช่างเครื่องประจำเครื่องบินแบล็กฮอคซึ่งเป็น1ใน 9ผู้เสียชีวิตจากเหตุเครื่องบินตกขณะปฏิบัติภารกิจในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน โดยที่บ้านเลขที่ 63 หมู่ 8 บ้านหนองคันช่าง ตำบลพระแก้ว อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ มีชาวบ้านหลายสิบคนเดินทางไปให้กำลังใจนายบัณฑิตวงตาแสง น้องชายของจ่าสิบเอกสมคิดท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้า โดยชาวบ้านต่างช่วยกันเตรียมสถานที่ยกโต๊ะเก้าอี้และกางเต็นท์เตรียมจัดงานศพทันทีที่ทางด้านของจ่าสิบเอกสมคิดกลับมาถึงบ้านเกิด ส่วนนายทองใบวงตาแสงอายุ 66 ปี และนางอุบลวงตาแสงอายุ 49 ปี บิดาและมารดาของจ่าสิบเอกสมคิดที่ได้เดินทางไปติดตามการช่วยเหลือและค้นหาบุตรชายที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานตั้งแต่วันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมาขณะนี้ยังอยู่ในอาการที่โศกเศร้าอย่างหนักและเป็นผู้ที่โทรมาแจ้งข่าวให้ทางบ้านรับทราบด้วยค่ะ
ค่ะโดยนายบัณฑิตน้องชายจ่าสิบเอกสมคิดนั้นก็ได้นำเอารูปที่พี่ชายรับพระราชทานปริญญาบัตรรวมทั้งรูปที่พี่ชายสวมชุดราชการทหารต่างๆสมัยยังมีชีวิตอยู่ออกมาทำความสะอาดเพื่อเตรียมตั้งหน้าศพ นายบัณฑิตกล่าวด้วยความเศร้าสลดค่ะว่าพี่ชายนั้นเป็นคนขยันรับผิดชอบและเป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านล่าสุดก็เพิ่งจะเดินทางกลับบ้านเมื่อประมาณ1เดือนที่ผ่านมานายบัณฑิตบอกด้วยว่ารู้สึกภาคภูมิใจในตัวพี่ชายคนนี้มากอย่างน้อยก็ได้เสียชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่ส่วนบรรยากาศที่บ้านเลขที่ 41/2 หมู่ 4 บ้านเหล่าโนนค่า ตำบลสูงเนิน อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นบ้านของนางเขียม เจียมสูงเนิน มารดาพันตรีประพันธ์เจียมสูงเนิน นักบินที่ 1 ประจำเฮลิคอปเตอร์แบล็กฮอคบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าเช่นเดียวกันค่ะ โดยที่มีญาติพี่น้องนั้นเดินทางมาให้กำลังใจนางเขียมอย่างต่อเนื่องหลังจากทราบข่าวการเสียชีวิตของพันตรีประพันธ์นั้นนางเขียมก็ถึงกับช็อกหมดสติไปนานหลายชั่วโมงญาติพี่น้องลูกหลานก็ต้องคอยปลอบใจและให้กำลังใจก่อนที่จะมีอาการดีขึ้นโดยระหว่างพูดคุยนั้นนางเขียมก็จะถือภาพถ่ายที่เป็นภาพสุดท้ายของลูกชายที่ถ่ายร่วมกันขณะเดินทางมาเยี่ยมบ้านเมื่อช่วงวันเข้าพรรษาที่ผ่านมาไว้ตลอด นางเขียมกล่าวค่ะว่ารู้สึกเสียใจอย่างมากกับการจากไปของลูกชายแต่อย่างไรก็ตามดีใจที่ลูกชายนั้นตายเพื่อชาติที่ผ่านมาก็ได้มีการติดตามข่าวมาโดยตลอดและภาวนาตลอดว่าอย่าให้ลูกชายเสียชีวิตซึ่งคำพูดสุดท้ายที่อยากฝากบอกไปยังลูกชายค่ะนางเขียมกล่าวว่าขอให้ลูกนั้นไปดีลูกได้ทำเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินของเราแล้วค่ะ
คุณยายก็เสียใจแล้วก็ดีใจภูมิใจที่เขาไปตายเพื่อชาตินะคะ
ใครเป็นคนบอกตอนแรกคะคุณยาย
ตอนแรกก็
ดูข่าว แกนั่งดูข่าวอยู่เนี่ย
ติดตามข่าวทางทีวีตลอด
แกติดตามข่าวอยู่ตลอดนั่งดูข่าว
ดูในข่าว ติดตามข่าวตลอดเลยค่ะ
พอรู้ตอนแรกเลยนี่เรามีความรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกใจหายวาบเหมือนกันแล้วค่ะ แล้วก็ค่อยดีขึ้น
แล้วตอนนี้ทำใจได้ยังคะคุณยาย
ทำใจค่ะ ทำใจได้แล้ว
ประชาชนทุกคนเขาก็เป็นกำลังใจให้อะเนาะ
ค่ะ
ถ้าเผื่อลูกยัง ฟังคุณยายอยู่เนี่ยคุณยายอยากบอกอะไรคะกับลูกชาย
ก็อยากบอกว่าให้ลูกไปดีเถิดลูก ลูกไปเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินของเรา บอกเขาจะบอกเขาค่ะ
ด้านนางจุรีรัตน์นวลทองนะคะพี่สาวคนที่สองของพันตรีประพันธ์กล่าวทั้งน้ำตาว่าน้องชายเป็นที่รักของทุกคนเขาเป็นคนดีตั้งใจทำงานเพื่อชาติน้องชายจะมีของศักดิ์สิทธิ์ที่พกติดตัวตลอดคือชายผ้าถุงแม่และฟันของพ่อทุกคนเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างมากแต่ก็ภูมิใจที่น้องชายที่เติบโตในหน้าที่การงานด้วยฝีมือและความตั้งใจมาจากในสิบสามารถไต่เต้ามาเป็นนักบินฝีมือดีได้ส่วนการนำร่างผู้เสียชีวิตของน้องชายมาบำเพ็ญกุศลตามประเพณีนั้นญาติพี่น้องและแม่จะเดินทางไปรับศพน้องที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานค่ะ